นั่นพวกแม่แคะมา บอกแม่แคะว่าเอาน้ำมานี่ถาดนึงผู้เฒ่ามาตรงต้นไม้เยอะเลยไปแม่แอมยืนอยู่ตรงนั้น บอกแม่แคะว่าถือน้ำมาทางนี้ถาดนึงผู้เฒ่ามาเยอะไปบอกแม่แคะเร็วๆ ถือน้ำมาต้นไม้ด้วยผู้เฒ่ามาเยอะแล้วไปบอกเลยแม่ตรงแม่แอมอยู่นั่นน่ะไป แล้วเร็วๆแล้วเร็วๆ บอกแม่นีก็ได้แม่แคะก็ได้น่ะตรงนู้นตรงนู้นนู่น
ฮัลโหล ฮัลโหล
แพ้วแพ้วมาทางนี้ ผู้เฒ่ามาหลายอยู่
แล้วก็ลงมา ประกอบพิธี ทางศาสนา
ไม่อีกโหลดเด้อจะขาดเลยเด้อ พี่ เพิ่นมาใหม่ๆนี่เด้ไปโหลดเดี๋ยวเพิ่นหยิบเอาดอก ตาสวัสดีค่ะ
ไปได้อิหยังมาแต่ไสกระดกกระเดียด
ต้องปั่นหนูเนี่ยผู้ใดอยากได้ซิน
ขอจักหน่อยได้ไหม
มางานพิธีฌาปนกิจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีของชาวอีสาน อันนี้เป็นญาติเด้อญาติผู้พี่เจ้าของเนี่ยญาติผู้น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเจ้าของนี่เป็นญาติผู้พี่แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้น้องเนาะลูกของน้องชายยายเพิ่นเสียชีวิตนะคะ เฮาก็เพิ่นเป็นผู้เฒ่า80 ปีแล้วล่ะพี่น้อง79 ปี แล้วก็ขนเก้าอี้ลง ช่วยกันขนเก้าอี้ลงเนาะก็จะประมาณนี้ คนก็กำลังหลั่งไหลมาเนาะทยอยมานะคะ แล้วก็ร่มไม้หลายหลายเด้อพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งอยู่เต็มเนาะ นี่เป็นหม้องฌาปนกิจนะคะ
ต้องได้กล่าวของพระพุทธเจ้านะครับทางศาสนา ขอเรียนเชิญนะครับ
ดับดับบ่ดับ
ที่เจ้าของ ที่จุดเทียน ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ทุกคนทุกคน
ไฟอยู่มื้อนี้แดดบ่แฮง
ทุกท่านพนมมือนะครับ
แม่นมัน นั่งคนเดียว
ทุกท่านนะครับ
ท่านได้เวลา
ตัว
ก็เคลื่อนศพมาถึง
ไหว้พระสมาทานศีล
บ่ย่างเด้อ
กราบ
กราบกราบ กราบไปสั่น
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
หาหม้องห่มหาหม้องห่ม
ธัมมังนามัสสา
พุ่นเด้พ่อห่มพุ่นเด้คือยังเป็นตาเย็นอยู่
มิ
เดี๋ยวมันก็แดด
มันแดดส่อง
สุ
ส่องมา
ปฏิปันโน
แดดส่อง
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปีมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยามปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม